สวัสดีค่ะ เด็กๆ เป็นไงบ้างลูกนะคะ วันนี้ก็ได้มาเจอกับคุณครูเปิ้ลนะคะ ในรายวิชาอะไรคะ รายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ในระดับชั้นป หนึ่ง และเกรดวันเราเรียนร่วมกันนะคะ เป็นไงบ้างเอ่ยหยุดกันหลายวันนะคะ ได้เจอกันบ้างหรือยังในรายวิชานี้นะคะอ่าก็คงจะยังอยู่นะคะ ก็ในสาระสังคมศึกษานะคะ ก็เรียนไปในหลายหน้าที่พลเมืองสังคมนะคะ ประวัติศาสตร์มันก็อยู่ในสาระเดียวกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ครูเปิ้ลนะคะ มารับหน้าที่สอนน้องในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ในระดับชั้นป หนึ่ง และก็เกรดวันนะคะ วันนี้นะคะ อ่ะ ทักทายกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้า เรียนในเรื่องแรกนะคะสำหรับ เวลาที่ผ่านมานะคะ เป็นไงบ้าง จริงๆแล้วลูกโรงเรียนของเรานะคะ จะเปิดเรียนถ้าไม่มีสถานการณ์โรคระบาดโควิดเข้ามานะคะ เราก็จะเปิดเรียนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ พฤษภาลูกนับย้อนหลังมา เดือนหนึ่งมีกี่วันคะ อ่าเดือนหนึ่งมีกี่วัน เดือนหนึ่งมีสามสิบหรือสามสิบเอ็ดวันนะคะ ทีนี้น้องลองนับดูว่าที่ผ่านมาเนี่ย จริงๆแล้วเรามาอยู่โรงเรียนถ้าไม่มีสถานการณ์โควิดนะคะ เราก็ได้มาอยู่เจอเพื่อนๆที่โรงเรียนแล้ว นับย้อนหลังมาตั้งแต่เดือนพฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหา นี้เป็นเดือนอะไรแล้วคะ วันนี้เป็นเดือนสิงหาคมแล้วนะคะ เป็นเดือนสิงหาคมแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่ผ่านมาเนี่ย สี่เดือนที่เราไม่ได้เจอหน้ากันนะคะ เราไม่ได้เจอหน้ากัน เราไม่ได้มาเจอเพื่อนๆที่โรงเรียนนะคะ นี่คือสิ่งที่มันผ่านมาแล้วนะคะ ถามว่าลูกเจอกับเหตุการณ์อะไรบ้างที่ผ่านมาอ่าเหตุการณ์เวลาที่ผ่านมาที่อยู่ที่บ้านเนี่ย นะคะ อย่างน้อยๆ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือหนึ่งลูกได้เรียนออนไลน์กับคุณครูใช่ไหมคะอ่าลูกได้เรียนออนไลน์กับคุณครูในทุกรายวิชาเลย ลูกไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียนแต่ว่าลูกได้เรียนออนไลน์กับคุณครูใช่ไหมคะ ก็ได้เจออ่าคุณครูพูดคุยนะคะ ให้ฟังแล้วก็น้องอ่าทำงานที่คุณครูสั่งใช่ไหมคะ เหตุการณ์ที่เจอ เหตุการณ์อื่นเป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้างคะอ่าบางคนก็ได้เจอคุณพ่อคุณแม่ไปฉีดวัคซีนใช่ไหมคะ นั่นคือเหตุการณ์ที่ผ่านมานะคะ หรือไปเที่ยวมีไหมคะ ช่วงนี้อาจจะไม่มีนะคะ เรื่องไปเที่ยวนะคะ โอเคนะคะ วันนี้คุณครูเปิ้ลจะให้ความรู้กับลูกนะคะ ในหน่วยที่หนึ่งในรายวิชาประวัติศาสตร์ ก็เกี่ยวกับเวลาและเหตุการณ์นะคะ เวลาและเหตุการณ์อ่ะ ทีนี้ในส่วนของเวลาและเหตุการณ์เนี่ยถามว่านะคะช่วงเวลานะคะ ที่ผ่านมานะคะหรือว่าช่วงเวลาและการศึกษาประวัติที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ มันเป็น เหตุการณ์ต่างๆอ่ะน้องลองดูนะคะในส่วนของอ่ะเวลาและเหตุการณ์เมื่อกี้คุณครูถามว่า เวลานะคะเรานับเป็น เวลาที่ผ่านมาที่เกิดขึ้นแล้วนะคะหรือเวลาที่ยังไม่ถึงเป็นช่วงเวลามันมีหลายช่วงด้วยกันนะคะน้องดูในภาพเห็นไหมคะดูในภาพพร้อมกับคุณครูค่ะเป็นภาพอะไรคะลูกเป็นภาพเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายกำลังทำอะไรคะ กำลังตักบาตรนะคะเอาของใส่บาตรนะคะอีกภาพหนึ่งก็คือเป็นอ่ะ เพื่อนนอนอยู่บนเตียงนอนนะคะอ่านอนอยู่บนเตียงนอนเห็นไหมคะ น้องคิดว่าเวลานี้น่าเป็นช่วงไหนคะช่วงเช้าเก่งมากเพราะเพิ่งตื่นนอนมีนาฬิกาด้วยนะคะแล้วก็ ตักบาตรก็ควรที่จะเป็นช่วงไหนคะช่วงเช้าคงไม่มีตักบาตรตอนเย็นนะคะอ่านักเรียนช่วยกันบอกสิว่าเมื่อวานแก้วตาทำอะไรบ้าง แล้วนักเรียนล่ะเมื่อวานทำอะไรกันบ้างคะ อ่า นะคะมีตักบาตรมีตื่นนอนนะคะอันนี้นะคะมีออกกำลังกายก็ได้นะคะ ถามว่า นะคะเวลาเห็นไหมคะวันนี้เรารู้จักแล้วในภาพก็คือเวลาเช้านั่นเองนะคะหลายคนนะคะมีทำกิจกรรมหลายๆอย่างในช่วงเช้าเช่นออกกำลังกายตักบาตรนะคะรดน้ำต้นไม้นะคะทำกิจกรรมช่วยทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆก็ได้ถือว่าในเวลาเช้านะคะช่วงเช้าก่อนอพอเราไปถึงโรงเรียนปุ๊บถ้าคุณครูถามว่าในช่วงเช้าก่อนเข้าห้องเรียนเราทำอะไรบ้างคะ อ่าเคารพธงชาติก็เป็นช่วงเช้านะคะวันนี้นะคะมาดูนอกจากเวลาและเหตุการณ์นะคะ อันแรกก็คือการศึกษาประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์ก็คือเป็นเรื่องที่อะไรคะลูกประวัติศาสตร์คือการเรียนรู้เรื่องราวประวัติความเป็นมาของใครคะของผู้คนที่ ถึงหรือยังประวัติศาสตร์หรือว่าผ่านมาแล้วคะประวัติศาสตร์ก็เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วนั่นเองเช่นประวัติของตัวเราประวัติของครอบครัวนะคะ ประวัติของชุมชนประวัติของใครอีกคะประวัติความเป็นมาของประเทศก็ได้นะคะแต่อย่างน้อยๆนะคะอย่างน้อยๆลูกทุกคนต้อง บอกประวัติของใครได้คะเออบอกประวัติของตัวเรานะคะประวัติของเรานะคะอ่าประวัติของครอบครัวประวัติของชุมชนเห็นไหมคะ ศึกนี้คือการศึกษาประวัติของตัวเราเนี่ยอย่างน้อยบอกได้เช่นมีอะไรบ้างล่ะประวัติชื่อใช่ไหมชื่อนามสกุลชื่อพ่อชื่อแม่อายุวันเดือนปีเกิดอันนี้เขาเรียกว่าประวัติของตัวเรานั่นเองนะคะอันนี้เรียกว่าประวัติของตัวเรานะคะเขาบอกว่าการศึกษาประวัติมีความสำคัญต่อคนเราทุกคนเพื่ออะไรคะเพราะตลอดเวลาเนี่ยมันจะมีสิ่งต่างๆนะเกิดขึ้นกับตัวเราเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อ่ามีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นกับตัวเราเยอะแยะมากมายนะคะก็บอกว่าตั้งแต่ประวัติ คือสิ่งอ่าประวัติศาสตร์ก็สิ่งที่ผ่านมาแล้วเช่นเมื่อวานอะไรอีกคะเดือนที่แล้วปีที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วนะคะนี่คือเป็นประวัติศาสตร์ก็สิ่งที่ผ่านมาแล้ว นะคะน้องจำให้ดีเลยนะคะลูกว่าประวัติศาสตร์ก็คือสิ่งเรื่องราวที่มันผ่านมาแล้วทีนี้เวลาที่มันผ่านมาแล้วเนี่ย เมื่อไหร่บ้างนะที่ระบุถึงว่าเวลาที่ผ่านมาแล้วเอาง่ายๆก่อนนะคะ อ่ะถ้าคุณครูถามว่าพรุ่งนี้ผ่านหรือยังพรุ่งนี้พรุ่งนี้ผ่านหรือยังหรือมะรืนนี้ผ่านหรือยัง นะคะกับคำว่าเมื่อวานนี้อันไหนเป็นประวัติศาสตร์ พรุ่งนี้กับเมื่อวานนี้ถามว่าอันไหนเป็นประวัติศาสตร์คุณครูบอกเลยว่าประวัติศาสตร์เป็นเรื่องราวที่มันผ่านมาแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็คือ เมื่อวานนะคะเมื่อวานนี้แต่พรุ่งนี้เนี่ยมันยังไม่ถึงเพราะฉะนั้นเขาบอกว่า นะคะอ่าเมื่อเดือนที่แล้วน้องดูนะคะเมื่อเดือนที่แล้วบ้านของฉันถูกน้ำท่วม อ่าคุณครูจะเล่าให้ฟังเนาะ เมื่อเดือนที่แล้วบ้านของฉันถูกน้ำท่วมทำให้สิ่งของในบ้านเกิดความเสียหายนะคะและต้นไม้รอบๆบ้านล้มตายเมื่อน้ำคลองลดลงแล้วทุกคนได้ช่วยกันทำความสะอาดบ้านและปลูกต้นไม้อีก ซึ่งตอนนี้ดอกไม้โตนะคะต้นไม้โตและก็ดอกไม้บานแล้วด้วยนะคะ นี่คือแสดงว่า เมื่อเดือนที่แล้วก็คือเป็นประวัติศาสตร์ก็คือผ่านมาแล้วก็บอกว่าเมื่อเดือนที่แล้วมีน้ำท่วมอ่าเห็นบ้านน้องเดือนที่แล้วน้องไปเที่ยวที่วัดทำบุญตักบาตรกับคุณพ่อคุณแม่คุณยายอ่านะคะนี่คือมันผ่านมาแล้วนะคะ อ่าเมื่อวานคำว่าเมื่อวานนะคะก็คือเป็นประวัติศาสตร์คือเรื่องที่ผ่านมาแล้วนั่นเองนะคะเมื่อวานพ่อพ่อแม่พาผมไปเยี่ยมน้าที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะเพราะน้าเนี่ยเพิ่งคลอด อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวให้น้องเนี่ยจำเรื่องที่เป็นประวัติศาสตร์ของตัวเองหรือครอบครัวนะคะว่ามัน ให้มาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าใครมีเรื่องประวัติศาสตร์อะไรบ้างที่ลูกสามารถที่จะพอจำได้ในที่ผ่านมาแล้วนั่นเองต่อกันอีกนิดนึงนะคะอย่าเพิ่ง เบื่ออย่าเพิ่งง่วงนอนนะลูกอีกนิดนึงเดี๋ยวคุณครูจะเล่าประวัติศาสตร์ให้ฟังนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้ลูกๆเนี่ยช่วยกันเล่าประวัติศาสตร์ของตัวเองเพราะคุณครูมั่นใจว่าลูกทุกคนมีประวัติความเป็นมานะคะะทีนี้เขาบอกว่าการศึกษาประวัติศาสตร์ต้องอาศัยอะไรบ้างก็คือข้อมูลหลักฐานเพื่อเป็นเครื่องมือแสดงว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะะเมื่อใดบ้างนะคะและมีเหตุการณ์ใดบ้างที่เกิดขึ้นจริงนะคะซึ่งเราต้องใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ช่วยในการสืบค้นข้อมูลและหลักฐานนะคะแล้วก็เพื่อการตรวจสอบหลักฐานก็บอกมีวิธีการเยอะมากนะคะมีอะไรบ้างล่ะวิธีการอ่าวิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะในการตรวจสอบข้อมูลนะคะอันดับแรกเราต้องกำหนดหัวข้อว่ากำหนดว่าอะไรคะอ่า ว่าเราอยากทราบเรื่องอะไร สิ่งที่ผ่านมาเราอยากทราบเรื่องอะไร อ่า เราอยากทราบเรื่องอะไรนะคะ ต่อไปขั้นตอนต่อไปนะคะ อ่า ก็คือเกิดขึ้นที่ไหน นะคะเรื่องนั้นน่ะเกิดขึ้นที่ไหนก็คือการรวบรวมข้อมูลนั่นเองนะคะอยากทราบเรื่องอะไร นะคะเกิดขึ้นที่ไหน นะคะอ่ามีความน่าเชื่อถือ มากน้อยหรือไม่นะคะนี่คือในส่วนของอ่าวิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะเกิดขึ้นที่ไหน นะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะมีข้อมูลเชื่อได้มากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วก็สุดท้ายก็ นำข้อมูลที่เราได้เนี่ยมาคัดแยกเป็นประเภทนะคะเรียงลำดับก่อนหลังว่าเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นก่อนหรือเกิดขึ้นหลังนั่นเองนะคะ มาดูนะคะแหล่งข้อมูลทางประวัติศาสตร์เนี่ยเราสามารถรู้ได้จากที่ไหนบ้างนะคะอันนี้สำคัญเลยว่าน้องบางทีอาจจะไม่เห็นแต่ถามว่ามันจะมีแหล่งข้อมูลนะคะเราสามารถหาแหล่งข้อมูลนี้ได้ที่ไหนบ้างน้องมาดูนะคะว่าอันดับแรกเลยแหล่งข้อมูลที่เป็นบุคคลเช่นนะคะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์หรือว่ามีบุคคลที่เป็นเจ้าหน้าที่มาบอกเรานั่นเองบอกกล่าวเราเราสามารถไปสืบถามนะคะหาข้อมูลได้นะคะนอกจากแหล่งข้อมูลที่เป็นตัวบุคคลแล้วอันที่สองก็คือแหล่งข้อมูลที่เป็นสถานที่นั่นเองนะคะเช่นที่ไหนบ้างคะที่บ้านที่โรงเรียนที่วัด อ่าที่พิพิธภัณฑ์นะคะเดี๋ยวพอน้องอยู่ในระดับป สอง ป สาม ป หนึ่งเราก็ไปเที่ยวในสถานที่เหล่านี้ได้นะคะก็คือเป็นสถานที่นะคะแหล่งข้อมูลที่เป็นสถานที่ถ้าเราอยากจะรู้นะคะในส่วนของเครื่องมืออุปกรณ์เก่าแก่นะคะ ถ้วยชามเก่าแก่หรือว่าอยากจะรู้ความเป็นมาของโบราณต่างๆเราก็ไปดูที่พิพิธภัณฑ์นะคะนี่คือสิ่งเหล่านี้เป็นสถานที่ในการค้นหาแหล่งข้อมูลนะคะนอกจากที่จะเป็นพ่อแม่บอกกล่าวเราแล้วนะคะอันต่อไปก็คือแหล่งข้อมูลจากเอกสารก็คืออ่าเอกสารทางราชการเช่นสูติบัตรอันนี้สูติบัตรลูกเข้าใจคำว่าสูติบัตรเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ก็น่าจะทราบคำว่าสูติบัตรก็คือหลักฐานการอ่า ส่วนตัวของน้องนั่นเองนะคะหลักฐานในการเกิดของลูกนั่นเองว่าชื่ออะไรเกิดเมื่อไหร่วันไหนนะคะอันนี้คือหลักฐานทางข้อมูลนะคะมีสูติบัตรทะเบียนบ้านและก็บัตรประชาชนนะคะเราสามารถ เรียนรู้ได้นะคะสุดท้ายก็คือแหล่งข้อมูลที่เป็นหลักฐานการบันทึกของบุคคลเช่นบันทึกประจำวันนะคะหรือบันทึกการเดินทางนั่นเองอันนี้เราก็สามารถนำมาเป็นข้อมูลได้เป็นแหล่งข้อมูลได้ก็คือบันทึกเหตุการณ์ประจำวันที่มันเกิดขึ้นนะคะทั้งหมดนี้นะคะ ที่คุณครูให้ความรู้มาก็เยอะสำหรับน้องๆป หนึ่ง คุณครูใช้เวลาให้น้องศึกษาสองชั่วโมงนะคะในสองคาบนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ วันเวลานะคะเหตุการณ์ที่ผ่านมานะคะ เหตุการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมดนะคะก็เวลา แล้วก็แหล่งข้อมูลต่างๆนะคะในส่วนนี้นะคะให้น้องอศึกษาในสองคาบนะคะทีนี้วันนี้คุณครูจะมีแบบฝึกหัดให้น้องทำด้วยนะคะว่าน้องจะต้องทำในบ้างแต่ไม่เยอะนะคะอันดับแรกเลยเดี๋ยวคุณครูจะให้เป็นการบ้านนะคะ หนึ่งก็คือเขียนประวัติของตัวเองเพราะก็บอกว่า เหตุการณ์มันก็ต้องมาจากประวัตินะคะก็คือการศึกษาประวัติศาสตร์นั่นเองนะคะประวัติศาสตร์ก็คือสิ่งที่ผ่านมาแล้วเพราะฉะนั้นน้องต้องบอกประวัติของตัวเองได้ก่อนก่อนที่จะบอกประวัติของคนอื่นก็คือประวัติของตัวเรานะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้เป็นการบ้านให้เขียนประวัติของตัวเรานะคะ แล้วก็อีกอันนึงเดี๋ยวคุณครูจะทำแขวนโพสต์ไว้ให้นะคะว่าน้องจะต้องทำอะไรนะคะทีนี้ในส่วนของรายวิชานี้นะคะคุณครู ขอตกลงกับลูกๆกันก่อนว่าลูกจะต้องมีสมุดคนละหนึ่งเล่มนะคะก็ให้เป็นสมุดปกอ่อนแล้วก็เขียนว่าวิชาประวัติศาสตร์นั่นเองนะคะวิชาประวัติศาสตร์ที่เราเรียนคุณครูจะให้น้องทำลงสมุดนะคะแล้วก็ถ่ายส่งคุณครูนะคะถ่ายส่งในไลน์ของคุณครูนะคะเป็นการส่งงานนะคะงานทุกครั้งคุณครูจะมีคะแนนให้น้องด้วยนะคะก็พยายามส่งกันทุกคน นะคะงานทุกงานงานทุกครั้งลูกไม่ได้ทำเปล่าๆน้องได้รับความรู้แล้วก็มีคะแนนให้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นให้ทุกคนมีความตั้งใจนะลูกนะแล้วก็อย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ คงมีเรื่องนะคะในส่วนของประวัติความเป็นมาต่างๆฝากน้องไว้ให้กลับไปศึกษามาในหนังสือนะคะแล้วก็อ่านหนังสือเยอะๆนะคะอ่านหนังสือทบทวนนะคะก็คุณครูเปิ้ลฝากไว้แค่นี้นะคะขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยสำหรับวันนี้นะคะคุณครูขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ